ตอนนี้นะคะ เราเพิ่งลงน้ำกันนะคะ น้ำยังไม่ใสนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยานะคะ น้ำยา ปรับสภาพน้ำใส ตะไคร่เขียวนะคะ สวิมเคลียร์และคลอรีนของบริษัทเราเองนะคะ Like Heaven ค่ะ เดี๋ยวปรับสภาพน้ำใสแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหลังจากเมื่อวานนี้นะคะ ที่เรานะคะได้ทำการปรับสภาพน้ำนะคะ ที่เราใช้น้ำยาของเราเมื่อวานนี้ยังขุ่นอยู่เลย วันนี้ใสปิ๊งเลยค่ะ เพราะเรามีน้ำยาดีนะคะ เป็นน้ำยา3ตัวนี้ค่ะ Super Clear Super Swim และคลอรีนค่ะ ของบริษัทเราเองนะคะ Like Heaven ค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งได้ที่เรานะคะ เห็นไหมคะ จากเมื่อวานนี้น้ำขุ่นๆนะคะ วันนี้น้ำใสปิ๊งเลย พลังของเขานะคะ สามารถทำให้น้ำจากขุ่นใสได้ภายในพริบตาค่ะ ไม่ต้องรอนานนะคะ น้ำบาดาลนะคะ น้ำ ที่อยู่ตามต่างจังหวัดก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เราใช้น้ำยาของเราปรับสภาพได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากได้น้ำยาของเราสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ